ตอนนี้นะคะน้องของขวัญกำลังแข่งเขียนทอธงนะคะเอาแล้วค่ะ คุณครูบอกว่าตอนนี้น้องของขวัญลังท้ายมากเลยนะคะ น้องแป้งค่ะ ตอนนี้น้องแป้งไล่ตามมาแล้วค่ะ น้องแป้งไล่ตามมาแล้วค่ะโค้งน้องของขวัญคะจากซ้ายไปขวาค่ะ จากซ้ายไปขวาเวลาเขียนหนังสือจากซ้ายไปขวานะคะ น้องของขวัญตอนนี้คุณครูบอกว่าน้องของขวัญได้ลังท้ายอีกแล้วนะคะ น้องของขวัญกำลังไต่อันดับขึ้นมาค่ะสามสิบแล้วค่ะยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบแปดค่ะยี่สิบเจ็ดค่ะ ตอนนี้น้องแป้งคู่แข่งของขวัญนะคะ น้องแป้งนะคะ น้องแป้งอยู่อันดับที่แปดแล้วค่ะน้องแป้งอันดับที่แปดนะคะ ของขวัญก็ไล่ไต่อันดับขึ้นมาค่ะ น้องของขวัญน้องของขวัญเร็วนะคะ เร็วนะคะ ตอนนี้น้องของขวัญเอื่อยลงนะคะ เอื่อยลง น้องขวัญได้เอื่อยลงนะคะ เร่งค่ะ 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 เร่งฝีมือค่ะ เร่งฝีมือค่ะ ของขวัญคะของขวัญคะ ตอนนี้ของขวัญอยู่อันดับที่อะไรคะสิบห้าค่ะ ผลมาล่าสุดนะคะ น้องของขวัญอยู่อันดับที่สิบห้านะคะกำลังไล่ตามเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูได้โทรบอกว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลือน้องของขวัญคนเดียวนะคะ ของขวัญกำลังเล่นค่ะ เล่นค่ะ น้องของขวัญคะ น้องของขวัญคะ เล่นค่ะ ทอทงค่ะ ทอทงค่ะ ไล่จากซ้ายไปขวานะคะ เขียนหนังสือจากซ้ายไปขวาค่ะ ตอนนี้น้องของขวัญอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วคะ อัปเดตค่ะ อัปเดตค่ะ ตอนนี้คุณครูบอกน้องของขวัญขึ้นมาที่อันดับเก้าแล้วนะคะเก้าแล้วนะคะ น้องแป้งคู่แข่งของขวัญค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่อันดับสองค่ะ อันดับสองของขวัญคะของขวัญคะ ตอนนี้ไล่มาแล้วค่ะ ของขวัญอยู่อันดับที่ห้าแล้วค่ะ ของขวัญไล่ขึ้นมาค่ะ ไล่ขึ้นมาอันดับที่สี่แล้วค่ะสามแล้วค่ะสองแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะน้องของขวัญได้แซงทุกคนค่ะอ่าแล้วค่ะ แล้วค่ะ แล้วค่ะ โอเคชนะแล้วค่ะ โอเคค่ะ